มาครับผมก็ถึงมาถึงคู่ที่สามสำหรับวันนี้นะครับ ในรอบแปดคน ราวสองขออนุญาตแนะนำผู้เข้าแข่งขันคนแรกนะครับผมน้องมีผู้ขอเสียงให้มีผู้หน่อย พูดอะไรสักหน่อยครับวันนี้
ไม่รู้
พูดง่ายจัง <laughs> อีกอีกหนึ่งคนครับน้องชอปเปอร์ขอเสียงให้ชอปเปอร์
สวัสดีครับ ไม่รู้ก็ให้ถามนะ
เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้ต้องบอกว่าเดี๋ยวรู้ แล้วก็ผมไกด์นะครับรับหน้าที่ผู้ตัดสินที่หนึ่งน้องโอมรับหน้าที่ผู้ตัดสินที่สองกติกา no gap no hand plant no no comply no bullet pressure เสียได้หนึ่งครั้งครับ โอเค ต่อสู้ด้วยสปิริตมีน้ำใจนักกีฬา จับมือแล้วก็โรชัมบู โอเคชอปเปอร์ได้เปิดครับกองพร้อมครับไป อ้าวปล่อยไก่แล้วคู่นี้ก็ขวาทั้ง เล่นขวาซ้าย เนี่ย เอาเมื่อกี้เปิดสวิตช์ อ้าว แต่ล้มๆ เฮ้ย อะไรอ่ะ รีบไปไหนน่ะ ห้าศูนย์อย่างรวดเร็วหรือเปล่า ใจเย็นใจเย็น ห้าศูนย์อย่างรวดเร็ว โอ้ดีใจที่ว่าได้แชมป์ เฮ้ยมันมันมันเตรียมกันปะวะ มันล้มไปไหน ทำไมมันจบง่ายจังเลย จบง่ายเลยรู้รู้ยังรู้ยังเมื่อกี้ไม่รู้ตอนนี้
ไม่รู้เลยพี่ ไม่รู้เลย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
โอเคผู้ชนะในวันนี้ครับน้องชอปเปอร์ เร็วใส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  ห้าศูนย์อย่างรวดเร็ว ชอปเปอร์ก็เดี๋ยวเข้าไปรอเจอคู่ต่อไประหว่างเบิร์ดกับโชกุนครับผมโอเคขอเสียงปรบมือให้คู่นี้นะครับ